สวัสดีครับทุกคน Bonjour tout le monde.
สวัสดีค่ะ Bonjour.
Aujourd'hui, nous allons apprendre bon et bien.
Bon et bien.
Bon et bien.
Bon et bien นะคะ ก็คือใช้ต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ bon และวิธีการใช้ bien นะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Bon.
Bon
Bon.
Bon ก็แปลว่าดีนะคะ จะเป็นอ่า adjective นะคะ adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะคะมีหน้าที่ขยายคำนะคะ ให้ชัดเจน ให้มีความหมายชัดเจนให้เราเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ adjective นะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงไปตามเพศของคำนั้นๆนะคะไปดูตัวอย่างกันค่ะ
Bon.
Bon
Bon.
Bon นะคะ จะใช้กับคำเพศชายนะคะ ที่เป็นเอกพจน์นะคะ ที่มีหนึ่งเดียวชิ้นเดียวนะคะ
Bonne.
Bonne
Bonne.
Bonne จะใช้กับคำนามเพศหญิงนะคะ ที่เป็นเอกพจน์นะคะ ที่มีหนึ่งชิ้นนะคะ
Bon.
Bon
Bon.
Bon ที่มี s ด้วยนะคะ จะออกเสียงเหมือนกันนะคะ จะใช้กับคำนามเพศชายนะคะ ที่เป็นพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งชิ้นขึ้นไปนะคะ
Bonne.
Bonne
Bonne.
Bonne ที่มี s นะคะ จะใช้กับคำนามเพศหญิงนะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งชิ้นนะคะ ที่เป็นพหูพจน์ค่ะเราก็จะใช้เกี่ยวกับการบอกรสชาตินะคะ บอกคุณสมบัติการทำงานที่ดี บอกถึงความสำเร็จ บอกคุณสมบัติของเครื่องมือต่างๆนะคะ บอกอุณหภูมิของสถานที่ แสดงถึงการตัดสินใจการแนะนำนะคะ
C'est très bon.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  มันอร่อยมากค่ะ
Cette salade est bonne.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  สลัดอันนี้อร่อยค่ะ
Il fait bon ici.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  ที่นี่อากาศดีค่ะ
Bon, on y va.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  เราไปกันเถอะค่ะ
Ils sont de bons élèves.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  อ่าอันนี้จะเชื่อมเสียงนะคะ พวกเขาผู้หญิงผู้ชายเป็นนักเรียนที่ดีค่ะ
Elles sont de bonnes élèves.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  อันนี้ก็เชื่อมเสียงเหมือนกันนะคะ พวกเขาผู้หญิงเป็นนักเรียนที่ดีค่ะ
C'est du bon travail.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  เป็นงานที่ดีนะคะ
Elle a une bonne idée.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  เขาผู้หญิงนะคะมีความคิดที่ดีค่ะ
Bon.
แล้วก็บงนะคะ เป็นคำนามได้ด้วยนะคะ
Un bon de réduction.
Un bon de réduction.
Un bon de réduction.
Un bon de réduction นะคะอ่าเป็นคูปองส่วนลดที่ดีนะคะ
C'est un bon de livraison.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  มันเป็นใบส่งของที่ดีค่ะ และยังเป็นอ่า adverb ได้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นคำวิเศษนะคะ ทำหน้าที่ขยายคำเหมือนกันนะคะ
Quand il fait bon, le temps est doux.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  ก็คือเมื่ออากาศดีนะคะ อากาศจะอบอุ่นพอดีนั่นเองค่ะ
Les roses sentent bon.
Les roses sont bonnes.
Les roses sentent bon.
Les roses sont bonnes. ดอกกุหลาบมีกลิ่นหอมนะคะ และจะเป็นคำอุทานได้ด้วยนะคะ
Ah bon? Je ne sais pas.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  ก็เหมือนเขากำลังเล่าอะไรให้เราฟังนะคะ เราก็จะอุทานไปว่า Ah bon? Je ne sais pas. อ้าวเหรอ ฉันน่ะไม่รู้เรื่องเลย ฉันน่ะไม่รู้เลย อะไรประมาณนี้นะคะ
Bien.
Bien
Bien.
Bien ก็แปลว่าดีเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นอ่า adverb นะคะ ก็คือเป็นคำวิเศษนะคะอ่าใช้ขยายคำต่างๆให้ชัดเจนให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเหมือนกันนะคะ จะใช้แสดงถึงอาการในเชิงบวกนะคะ ใช้คู่กับคำกริยา verbe aimer นะคะ ที่แปลว่าชอบนั่นเองนะคะ และจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ adverb เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เขาจะเขียนแบบนี้ตลอดนะคะ อันนี้จะใช้ง่ายนะคะ เราไม่จำเป็นต้องจำเยอะเหมือนอ่าเมื่อกี้นะคะ
J'aime bien jouer au basket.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  ฉันชอบเล่นบาสเกตค่ะ เห็นไหมคะ จะใช้คู่กันนะคะกับคำกริยา aimer นะคะ
Tu te sens bien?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  เธอรู้สึกดีค่ะ
Il travaille bien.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  เขาผู้ชายทำงานดีค่ะ
Cette maison est bien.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  บ้านหลังนี้ดีค่ะ
Tu vis bien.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  ก็คือเธอมีความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เธอใช้ชีวิตได้ดีค่ะ
C'est bien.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  มันดีค่ะ และเป็นคำนามเพศชายได้ด้วยนะคะ
Cette tasse de café m'a fait du bien.
Cette tasse de café m'a fait du bien.
Cette tasse de, de café m'a fait du bien.
Cette tasse de café m'a fait du bien. ก็คือกาแฟถ้วยนี้ทำให้ฉันรู้สึกดีนะคะ
On sait la différence entre le bien et le mal.
On sait la différence entre le bien et le mal.
On sait la différence entre le bien et le mal.
On sait la différence entre le bien et le mal. เรารู้ความแตกต่างนะคะ ระหว่างความดีและความชั่วค่ะ
Il a bien de la chance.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  เขาผู้ชายมีความโชคดีนะคะ วันนี้เราก็นำ bon et bien นะคะมาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรานะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความโชคดีมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.